เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในเมื่อวันนี้นะครับผมแล้วก็อีเวนต์นี้ก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผม ซี เอ็ม สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมอัปเดตใหม่บอร์ดกับดักเพชรแล้วก็เกาะร้าง super shield นะครับผมนอกจากนี้ยังมีจี้กลับมาอีกมากมายนะครับผมเราก็ไปดูความสามารถของจี้ใหม่สองจี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมจี้ใหม่นะครับผมจี้แรกมีชื่อว่าบอร์ดกับดักเพชรนะครับผมมีทั้งหมดสองเวอร์ชันเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน limited ที่ไม่บวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับผมความสามารถของน้องก็คือเมื่อตก landmark ของฉันนะครับผมหรือว่าก่อสร้าง landmark ของฉันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดตั้งกับดักสปริงบนพื้นที่ใดก็ได้นะครับผมเมื่อตกไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะโยกเป็นข้ามบรรทัดแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ว่างเปล่าที่ใกล้ที่สุดภายในแถวนั้นแสดงผลสองครั้งนะครับผมอย่างสุดท้ายเนาะโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกัน debuff ที่เกิดขึ้นกับฉัน ถือว่าเยอะไหม เอ่อ ก็ปกตินะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นเพชรธรรมดาก็หกสิบถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเวอร์ชัน dark ก็น่าจะเป็นหกสิบห้าประมาณนี้เนาะอ่ะ Limited Edition ก็กลายเป็นสีทองผ่องอำพันไปที่เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปอีกหนึ่งจี้นะครับผมเกาะร้างโล่ซูเปอร์นะครับผมความสามารถก็คือทุกการกระทำของฉันนะครับผมมีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชาร์จ super shield นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุดสองครั้งบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการวาร์ปเกินสองครั้งภายในหนึ่ง turn นะครับผมมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะส่งศัตรูไปยังเกาะร้างทันทีจำกัดจำนวนสองครั้งหมายเหตุนะครับผมถ้าเกิดว่าในอนาคตเนาะมีแผนที่ที่มีความสามารถในการสร้าง skyland นะครับผมความสามารถนี้จะใช้ไม่ได้เพราะว่า skyland นะครับผมมันจะดักวาร์ปศัตรูอัตโนมัตินะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาจี้ที่เอาไว้ใช้ในอนาคตเนาะจี้นี้ก็ ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับผมแต่แต่แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมในแชมเปี้ยนลีกเขาก็จะวนด่านเก่าๆมาให้เราเล่นอ่าจี้นี้ก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับเราไปดูวิธีการหาทั้งหมดทั้งมวลกันหน่อยดีกว่านะครับผมเริ่มกันจากนี้เวอร์ชัน limited เลยเหรอไม่ใช่นะครับผมเวอร์ชันธรรมดาก่อนต้องหาบอร์ดสุดแข็งแกร่ง S ทั้งหมดห้าอันนะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นบอร์ดกับดักเพชรเนาะหรือว่าเกาะร้างซูเปอร์นะครับผมส่วนบอร์ดแข็งแกร่ง S หาได้จากการสะสมเครื่องมือสร้างบอร์ด A บวกนะครับผมส่วนเครื่องมือสร้างบอร์ด A บวกก็สะสมได้จากล้อบอร์ดหนึ่งอันแล้วก็กระดานสร้างกับดักอีกหนึ่งอันเอ๊ะเหมือนจะหาง่ายนะ หนึ่งกับหนึ่งแลกได้หนึ่งและหาห้าแลกหนึ่ง หาห้าแลกสุดท้ายอืม มันจะยากตรงที่อันใดอันหนึ่งมันจะออกยากนี่แหละ แต่ว่ามันหาแค่หนึ่งอันอะเนาะ สุดที่แล้วต้องหาทั้งหมดทั้งมวล ยี่สิบห้า อันนะครับผมอย่างละยี่สิบห้า อัน น่าจะ ถูกอยู่ นะอ่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่พึงพอใจในเวอร์ชัน Limited Edition Board Paint นะครับผมที่เราจะต้องเติมเนาะหัวใจให้เขานะครับ เราก็สามารถหาจี้อื่นได้กับ สิบเอ็ด จี้สุดแข็งแกร่งนะครับผมอย่าพลาดโอกาสดีๆ ไม่ใช่อันนี้มัน Limited นะครับผมจี้อยู่ตรงนี้ต่างหากแล้ว Jetpack พิทักษ์สีรุ้ง ก็ไม่เห็นมีใครใช้นะครับผม ราชาที่ถูกเนรเทศบอร์ดบริการ เอ๊ะ มันช่วยป้องกันป้ายสีได้นะ แต่ป้องกันของน้องพริวไม่ได้นะครับผม ก็จบไป หมัดปืนหุ่นไล่กา โคตรเก่านะครับผม แล้วก็เกาะลอยฟ้ามรกต อืม ถ้ามันเป็นป้องกัน debuff มันจะค่อนข้างดีมากเลยนะ แต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีเนาะ หมวกปาระเบิดไทเทเนียมซึ่งนี้ยังใช้หมวกกันอยู่แหละครับผม หมวกหุ่นไล่กานะครับผม แล้วก็บัตรเชิญปาร์ตี้กุหลาบต้องสาบ บอร์ด หุ่นกระป๋องป้องกัน เอ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับผม แต่ไม่เอาดีกว่าเนาะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผม ตุ๊กตาระเบิดที่หาเพียงแค่ สี่ อัน อ๋อ สี่ อันตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้ว มันไม่ดีเหรอ นี่คือพริวเลยนะ อืม ย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันที ถ้าเกิดว่าย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันที แล้วก็ทอยเต่าต่อเนี่ย โอ้ยมันจะโหดมากเลยนะครับผม เอาไปเล่นกับพิวได้เลยนะนี่ แต่ก็ไม่ใช่นะครับผม จบอีเวนต์มีแค่นี้ ต่อไป ก็จะเป็นการสะสมนะครับผม จังหวะดนตรีเพื่อเอามาแลกเป็นแพ็คสติกเกอร์นะครับผม ยังมีใครสะสมสติกเกอร์อยู่กันอยู่ไหม เดี๋ยวจะให้ดูสติกเกอร์ของลุงนะครับผม คงเหลืออีก สิบสี่ วัน ยังโบอยู่เลยนะครับผม ยังไม่เต็มสักที แต่คิดว่าก็ไม่น่าเต็ม ซีซั่นที่แล้วก็ไม่เต็มนะครับผม ซีซั่นนี้ก็เหมือนเดิม ลาก่อน หนึ่งพันสองร้อย เพชร ลาก่อน ห้าพันเก้าร้อยเก้า อ๋อ มันแจกเยอะนี่เอง เขาก็เลยตะบี้ตะบันหากัน <laughs> อย่าเป็นลุงลุงไม่หา อ๋อ มันหายากเกินไปอะ หาไม่ได้หรอกครับ โอเค อีเวนท์ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะหมดภายในวันที่เท่าไหร่ เมื่อกี้ก็ลืมดูน่าจะเป็นวัน อ่าศุกร์นะครับผม หมดพร้อมกับน้องฮิลด้าเลยเนาะ ก็คือวันที่ สิบหก นะครับผม แล้วก็มารอดูตัวละครตัวต่อไปที่จะเข้ากัน ดีกว่า ว่าจะเป็นตัวละครประจำเดือนหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ ก็เป็นตัวย้อมสีหรือเปล่า อืมเดาอะไรไม่ได้นะครับผมเซิร์ฟนี้เนาะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมพกร่มพกชุดกันฝนถ้าเกิดว่าเป็นหวัดก็อย่าลืมทฟพสคนะครับผมไปละ จุ๊บจุ๊บ